มิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด เปิดศึกการแข่งขันมวยไทยโลก THAI FIGHT สองพันยี่สิบสาม รอบแรก ใน THAI FIGHT เศรษฐีเรือทอง ร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวแผ่นดินทอง สมเด็จพระนารายณ์ เยือนถิ่นบ้านหมี่ ณ วัดพุน้อยจังหวัดลพบุรี นำโดยนักชกดาวเด่นจากนานาประเทศ แปด คู่ จำนวน สิบหก คน โดยคู่เด่นของการแข่งขันมวยไทยระดับโลก THAI FIGHT สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกรอบแรกเป็นการพบกันของสุขสวัสดิ์แสงมรกต ฉายาพยัคฆ์สุรินทร์ ผู้ครองตำแหน่งแชมป์มวยอีซูซุคัพคนล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม ขึ้นป้องกันศักดิ์ศรีมวยไทยแบบสวมนวม พิกัด หกสิบห้า กิโลกรัม กับนิกิต้าบาซิตอฟ ฉายา เดอะรัสเซียนรูเล็ต นักชกจากประเทศรัสเซีย ครบยกผลประกาศ สุขสวัสดิ์แสงมรกตคว้าชัยชนะไป เป็นตั๋วใบแรกของแชมป์อีซูซุคัพคนล่าสุดบนสังเวียนระดับโลกอย่าง THAI FIGHT
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัดและสุขสวัสดิ์แสงมรกตนะคะ แชมป์อีซูซุครับครั้งที่สามสิบสองนะคะในการแข่งขันรอบแรกของ THAI FIGHT สองพันยี่สิบสาม อยากให้ท่านประธานกล่าวแสดงความยินดีกับสุขสวัสดิ์ค่ะ
えー、まずですね、えー、今日素晴らしいあの能力を発揮されて、えー、勝利されたスクサートさんにおめでとうを言いたいと思います。えー、この後ですね、えー、THAI FIGHT の、えー、セミファイナル、ファイナルと、えー、進んでいってもらってですね、ぜひ、えー、ロイヤルトロフィーをですね、えー、タイの人たちに持ち帰れるように、そしてあのいい新年のプレゼントになるように、えー、お願いをしたいと思います。
ท่านประธานก็ขอแสดงความยินดีกับสุขสวัสดิ์แสงมรกตนะคะที่สามารถผ่านรอบแรกของ THAI FIGHT สองพันยี่สิบสาม ได้ด้วยความสามารถและก็ทักษะอันโดดเด่นของน้องเองท่านประธานก็อยากจะให้สุขสวัสดิ์เนี่ยพยายามอย่างดีที่สุดในรอบรองชนะเลิศรอบชิงชนะเลิศอยากให้น้องเอาถ้วยพระราชทานมาเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยเป็นเกียรติยศกับประเทศไทยด้วยค่ะ ท่านประธานคะแล้วรอบรองชนะเลิศจะมีที่ไหนและเมื่อไหร่คะ
えっとですね、この後、えー、セミファイナルラウンドはですね、じゅういちがつのにじゅうろくにちにですね、サムトプラカンで、えー、開催されます。えっと、タイのオーディエンスの皆様にはですね、えー、ぜひですね、えー、タイの、えー、方がですね、チャンピオンになるようにですね、応援をよろしくお願いしたいと思います。
ท่านประธานก็กล่าวว่าการแข่งขัน THAI FIGHT สองพันยี่สิบสาม รอบรองชนะเลิศจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะก็อยากเรียนเชิญชาวไทยทุกคนช่วยกันเชียร์สุขสวัสดิ์แสงมรกตแล้วก็นักมวยไทยทุกคนให้ได้เป็นแชมเปี้ยนใน THAI FIGHT สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่ะโปรดติดตามชมนะคะวันนี้ก็ขอบคุณท่านประธานอย่างสูงนะคะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับสุขสวัสดิ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ。